รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเองโอ้โอ้ รู้อะไรไม่สู้รู้วิชามีอะไรไม่ดีเท่ามีการศึกษา จงไขว่คว้าความ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตะวันยิ้มค่ะเช่นเดิมนะคะยิ้มรับกับการศึกษาดีๆที่หลากหลายรูปแบบแล้ววันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่เช่นเดิมค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของกระบวนการเรียนรู้แน่นอนว่าสถานศึกษาแต่ละสถานศึกษาก็จะมีหลักสูตรแกนกลางที่จะจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนค่ะแต่ส่วนที่จะเติมเต็มให้เขาได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบเป็นทั้งคนดีเป็นทั้งคนเก่งในเวลาเดียวกันนั่นก็คือการเติมเต็มกิจกรรมที่สามารถพัฒนาตัวเขาหรือสุนทรียศาสตร์อีกด้านหนึ่งคือด้านดนตรีหรือศิลปะให้เขาได้มีการเรียนรู้มีการสืบสานและได้รู้จักวัฒนธรรมพื้นถิ่นของตนเองค่ะวันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ค่ะโรงเรียนวัดสุวรรณากรบ้านบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะที่สามารถเติมเต็มการเรียนรู้สำหรับน้องๆกลุ่มที่สนใจได้สืบสานวัฒนธรรมพื้นถิ่นส่วนกระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มีภาพประทับใจและมีเพลงบรรเลงให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว
คุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นภาพตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศเต็มๆของกิจกรรมที่สร้างการเรียนรู้ให้กับน้องๆโดยเฉพาะสุนทรียศาสตร์ด้านดนตรีที่เขาสามารถสืบสานการเรียนรู้วัฒนธรรมพื้นถิ่นค่ะที่นี่เลยค่ะที่โรงเรียนวัดสุวรรณากรบ้านบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเติมเต็มการเรียนรู้ให้น้องๆนะคะได้เรียนรู้เรื่องของ งานดนตรีและสืบสานวัฒนธรรม สิ่งสุดท้ายแล้วเราสามารถเห็นรอยยิ้มของน้องๆค่ะ น้องๆมีสุนทรียภาพ และสุนทรียศาสตร์ด้านดนตรีนี่แหละค่ะ จะทำให้น้องๆค่ะไปต่อยอดในอนาคต ขณะเดียวกันน้องๆก็ได้มีรายได้ระหว่างเรียน มีทุนการศึกษา และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ การเรียนรู้ด้านสุนทรียศาสตร์ทำให้น้องๆค่ะได้เปิดโลกทัศน์ของการสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ และการเรียนรู้ต่างๆก็จะตามมาด้วยค่ะ ผลของความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเต็มๆของรายการวันนี้กันเลยค่ะ
Play and Learn.
การศึกษานี้เป็นสิ่งที่หลอม จิตใจหลอมรวมให้ คนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ครับขอบคุณครับ
ทำไมเราถึงต้องมาโรงเรียนเพราะอะไรเอ่ย
เรียนหนังสือครับ
เรียนหนังสือเพื่อ
ให้มีความรู้ครับ
เอาความรู้ไปไหน
ไปใช้ครับ ใช้ในประกอบอาชีพเพื่อทำรายได้ครับ
ค่ะ การศึกษามีความสำคัญยังไงคะ
สำคัญมากครับ
ยังไง เพราะว่า
เราจะได้ทำงานดีๆครับ
คุณผู้ชมคะหากเราจะกล่าวถึงการจัดการศึกษาตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนโดยให้โรงเรียนมีการบริหารจัดการโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้นั่นก็คือกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศาสนาและวัฒนธรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษาและกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะสถานศึกษาก็ได้มีการจัดการนะคะเรื่องของการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมชุมนุมและกิจกรรมตามความสนใจของผู้เรียนค่ะซึ่งกิจกรรมตามความสนใจของผู้เรียนนะคะกิจกรรมนี้ค่ะเป็นกิจกรรมนอกเหนือจากเวลาเรียนปกติที่ได้บรรจุไว้ตามหลักสูตรการเรียนการสอนค่ะแต่จะขึ้นอยู่กับความสนใจความสมัครใจของผู้เรียนว่าจะเข้าร่วมกิจกรรมหลังเลิกเรียนนะคะนักเรียนกลุ่มสนใจก็จะร่วมกลุ่มเพื่อเรียนรู้ส่วนการจัดกิจกรรมนั้นนะคะคุณครูที่มีความรู้ความสามารถด้านนั้นๆก็จะเป็นผู้จัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนค่ะ
สำหรับการจัดการ การสอนของโรงเรียนวัดสุวรรณกรนี้เรายึดเอาหลักสูตรแกนกลางปี ห้าหนึ่งนะครับเป็นหลักสูตรแกนกลางทีนี้โรงเรียนวัดสุวรรณกรก็เป็นโรงเรียนหนึ่งที่อยู่ในโรงเรียนเจ็ดโรงของสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งเป็นโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมนำร่องนะครับก็ได้ ในโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมนำร่องก็เกิดขึ้นตามพรบ โรงเรียนพื้นที่นวัตกรรม ซึ่งโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมนั้นก็ต้องมีหลักสูตร เรียกว่าหลักสูตรปัตตานี Heritage ซึ่งในหลักสูตรปัตตานี Heritage นี้เราได้บรรจุในกลุ่มสาระบางสาระเข้าไปใน โมดูลที่ทาง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดได้กำหนดนะครับ
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่
โรงเรียนวัดสุวรรณากรบ้านบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ
ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพัน
ที่มีการส่งเสริมผู้เรียนค่ะให้ได้เรียนรู้ครบตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน
แขนงศาสตร์วิชา รอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตั
ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดไว้ และในขณะเดียวกันนะคะ
ว
โรงเรียนแห่งนี้ก็ได้มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความสมัครใจผ่านกิจกรรมด้านสุนทรียศาสตร์
จง อ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้ง มันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุด
ด้านดนตรีพื้นบ้านและการรำพื้นบ้านค่ะ เนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้นะคะมีบุคลากรครูที่มีความรู้ความสามารถด้านดนตรี
ไขว่คว้าหาวิชา อนาคตข้างหน้าของเราเอง
พร้อมที่จะจัดการเรียนรู้วัฒนธรรม ให้นักเรียนได้รักหวงแหนในวัฒนธรรมพื้นบ้านของตนเอง สร้างรายได้ระหว่างเรียน นักเรียนสามารถนำไปต่อยอดในอนาคต และภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนเองค่ะ จากกลุ่มสนใจเล็กๆ กลายเป็นกลุ่มนักเรียนที่มีความสนใจกลุ่มใหญ่ขึ้น ปัจจุบันทุกคนมีความภาคภูมิใจค่ะ กับวงอาเนาะบุหลัน ลูกพระจันทร์บรรเลง โรงเรียนวัดสุวรรณกรค่ะ
ดนตรีเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึก มันเป็นเรื่องของจิตใจนะครับมันเป็นเรื่องของความสุข นะครับ การที่เราได้มาเรียนรู้ดนตรีนะครับ มันสามารถกล่อมเกลาจิตใจมันสามารถที่จะหล่อหลอมคนนะครับ ให้เป็นคนที่มีความรู้สึก อ่อนโยนให้มีความรู้สึกรัก ในในเสียงเพลง และสิ่งเหล่านี้นะครับ มันมันก็ยังเป็นเอกลักษณ์ก็ยังเป็นอัตลักษณ์ ของเรานะครับ ซึ่ง สุนทรียศาสตร์เนี่ยผมเชื่อว่า มันจะช่วยในเรื่อง การเรียนของเด็กๆนะครับ ทำให้เด็กๆเนี่ย มีสมาธิกับการเรียนได้ได้มากขึ้น ส่งผลไปยังเรื่องอื่นๆอีกด้วยเช่นเรื่องการอยู่ร่วมกันเรื่องการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับสิ่งเหล่านี้มาจากดนตรีมาจากสุนทรียศาสตร์ทั้งสิ้น
ค่ะ
ผมเชื่ออย่างนั้นครับ
อย่างน้อยนะคะ สภาพจิตใจของเด็กให้เป็นคนละเอียดอ่อนโยนนะคะแล้วก็เป็นคนรักศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้นะคะจากเด็กที่ที่เรียนอย่างเดียวหรือไม่รู้อะไรเลยทำให้เด็กเนี่ยสนใจอยากได้ความรู้ในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมมากขึ้นค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณครูวชิรพันธ์ผู้พงษ์และคุณครูละอองผู้พงษ์ค่ะ ที่ต้องการให้น้องๆนักเรียนนะคะ ได้เติมเต็มการเรียนรู้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ช่วยขัดเกลาและเยียวยาจิตใจ ขณะเดียวกันวงอาเนาะบุหลันลูกพระจันทร์บรรเลง ถือว่าเป็นสุนทรียศาสตร์แห่งการเรียนรู้วัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้าน การร่ายรำพื้นบ้าน ส่งต่อความรู้จากคุณครูผู้สอนสู่การรักหวงแหน สืบสานต่อยอดของนักเรียนโรงเรียนวัดสุวรรณากร อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี
เรียนกิจกรรมนี้เพราะอะไรเอ่ย
เพราะสนุก เพราะมันสนุกแล้วก็ทำให้ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
หนูมาเรียนกิจกรรมนี้มากี่ปีแล้วคะ
สองปีแล้วครับ
สองปีรู้สึกยังไงกับวงอาเนาะบุหลัน
รู้สึกสนุกครับ
อืมแล้วพอมาซ้อมครูตั้มซ้อมให้เราซ้อมหนักไหมคะ
เวลาผมรวมกลุ่มตอนเที่ยงตอนเย็น
แล้วเราจะต้องทำอะไรบ้าง
ซ้อมดนตรีครับทวนเพลงครับ
ของผมผมเล่นเครื่องดนตรีอะไรเป็นบ้างเอ่ย
แต่ กลองไวโอลิน
อือหือกลองไวโอลินสองอย่างแล้วที่ชอบที่สุดคือ
ครับ ไวโอลินครับ
ไวโอลินทำไมถึง ทำไมถึงสนใจคะเพราะอะไรคะ
เพราะว่าพ่ออยากให้เป็นค่ะ แล้วก็อยากเป็นเหมือน พี่ด้วยค่ะ
อ๋อแสดงว่าพี่เราเคยเล่นอยู่วงนี้ด้วย
ใช่
แล้วพี่เล่ายังไงให้กับเราเราถึงแบบเอ้ยฉันต้องเข้าวงนี้ให้ได้ พี่เล่าอะไรให้ฟัง
พี่ไม่ได้เล่าค่ะ แต่เหมือนกับว่าพี่บอกว่า
แต่ว่า
จะบอกว่าพี่ไม่ถนัดด้านนี้นะ ถ้าน้องเข้าไปมันอาจจะมันอาจจะได้ มันอาจจะเก่ง
อืมหนูรู้สึกยังไงที่เราแบบได้เข้ามาอยู่ในวงนี้
มีความสุขค่ะสนุกมากด้วย
ค่ะ ค่ะคุณครูให้ความรู้อะไรกับเราบ้างคะ
เยอะแยะเลยค่ะ
อืม
สอนให้เราทำในสิ่งที่ถูก ไม่ให้ทำในสิ่งที่ ผิด
ค่ะเราอะมีวิธีการฝึกยังไงบ้างเอ่ย
ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เพลงไหนที่ไม่จำก็ทวนไปเรื่อยๆ ทวนจนกว่าจะจำ เอาไปสานต่อแล้วก็ไปบอกเขาไปบอกต่อค่ะ
ต่อ ค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อสักครู่นี้นะคะได้เห็นการแสดงของน้องๆวงอาเนาะบุหลันลูกพระจันทร์ซึ่งเป็นน้องๆโรงเรียนวัดสุวรรณากรบ้านบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีตอนนี้เรานั่งอยู่กับน้องคนเก่งมาพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะหนูเป็นสมาชิกวงอาเนาะบุหลันมากี่ปีแล้วคะ
สองปีค่ะ
ทำไมถึงสนใจมาเข้าวงนี้เอ่ย
เพราะพี่อยู่พี่เคยเล่นค่ะ
พี่เคยเล่นแล้วพี่ไปเล่ายังไงให้เราฟังถึงเราสนใจ
พี่ พี่บอกว่าถ้าจะเล่นจะเล่นดนตรีก็มาได้เลยนะครูตั้มใจดีครูครูตั้มไม่ดุหรอกถ้าเล่นค่ะ
อืม ค่ะแล้วพอเราเข้ามาเล่นปุ๊บดนตรีไหนที่เราจับมาเล่นก่อนเลย
ไวโอลินค่ะ
ทำไมคะทำไมเป็นไวโอลินตอนนั้น
อยากอยากเล่นนานแล้วค่ะ แต่ว่า
อืม
ตอนอนุบาลสามนั้นได้ติดรำค่ะ
อืมแล้วทีนี้พอเล่นไปเล่นมาทำไมถึงเป็นตัวนี้
เพราะตัวตัวนี้จะเป็นแบบมีตำแหน่งชัดกว่าไวโอลินค่ะง่ายกว่าไวโอลิน
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
แมนโดลินค่ะ
แมนโดลินแล้วทีนี้เวลาเราเรามาซ้อมเนี่ยใช้วิธีไหนทำให้เราแบบฝึกกับเพื่อนกับคุณครูแล้วเราจำได้เร็วเราใช้วิธีไหน
ซ้อมไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าโรงเรียนปิดก็จะพากลับบ้านได้ค่ะ
อาคุณครูให้พากลับบ้านได้ด้วยเหรอคะอืมแล้วพอถึงเวลากิจกรรมนี้เป็นยังไง
ค่ะ
รีบๆมาหรือว่าเดี๋ยวค่อยไปก็ได้
รีบๆมาค่ะ
ทำไมคะ
เพราะอยากซ้อมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
อาพูดถึงครูตั้มหน่อยครูตั้มเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เป็นคนใจดีค่ะแต่ถ้านักเรียนดื้อเขาก็จะดุนิดนึงค่ะ
อืม อืมดุนิดหนึ่งนะไม่เยอะนะอืมแล้วจะเอาความรู้หรือกิจกรรมนี้ไปต่อยอดยังไงคะบอกต่อคนอื่นยังไง
แต่ว่าให้มาเล่นตรงนี้มีมีความรู้และมีความสุขและสนุกค่ะ
อืมค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นตัวแทนน้องของวงอาเนาะบุหลันลูกพระจันทร์บรรเลงซึ่งอยู่ที่นี่ค่ะโรงเรียนวัดสุวรรณากรบ้านบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีกดไลค์ให้คนเก่งข้างหลังและข้างหน้าด้วยอ่าหนึ่งสองสามอ่ะบรรเลงให้ดูหน่อยสิ
ขอบคุณครูตั้มที่สอนผมกับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ
เด็กเด็กๆกลุ่มนี้นะครับถือว่าเป็นเป็นกลุ่ม เล็กๆนะครับ กลุ่มที่ไม่ใหญ่มากนัก ถ้าเราไม่เริ่มจากจากกลุ่มเล็กๆเราเราไม่เริ่มเริ่มต้น ที่จะถ่ายทอดวัฒนธรรม มันมันจะไม่มีทางที่จะ แตกแขนงแตกยอดออกไปไม่สามารถที่จะเติบโตเบ่งบานได้นะครับผมก็เชื่อว่าการที่ผมปลูก ปลูกความรู้ทางด้านดนตรีปลูก ต้นกล้าต้นกล้าทางดนตรี ไว้ที่นี่ ต่อไปต้นกล้าเหล่านี้จะเจริญเติบโตเป็นต้นกล้าพันธุ์ดี ของปัตตานีต่อไปครับ
ก็ก็รู้สึกภูมิใจนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นครูอนุบาล สอนอนุบาลนี่ก็คือเวลาของเราจะไม่มีนะคะ แต่ทีนี้ ด้วยใจรักและก็อยากจะให้เด็กเนี่ย ได้รับความรู้ในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมของของภาคใต้บ้านเรานะคะ ก็เลยใช้เวลาตอนตอนเย็นก็คือหลังเลิกเรียนนะคะ ช่วงสามโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งก็ก็ซ้อมให้เด็กๆประถม ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือเราสามารถที่จะ ดึงเด็กนักเรียนมาเล่นดนตรีไม่ให้ไปมั่วสุมกับยาเสพติดซึ่งในปัจจุบันนี้เป็นปัญหา เกือบทุกท้องที่กับเรื่องปัญหายาเสพติดแต่ที่นี่เด็กหนึ่งไม่สูบบุหรี่สอง เรื่องหนีเรียนไม่มีนะครับไม่มีก็เรามีแรงจูงใจแล้วตอนเย็นคุณครูวชิรพันธ์ก็สอนดนตรีให้ กับเด็กที่เกเรเด็กที่ไม่ ขยันเรียนก็สามารถที่มาเล่นดนตรีก็สร้างแรงจูงใจให้กับเด็กเรียนมาโรงเรียนมาเล่นดนตรีไม่ไปมั่วสุมกับยาเสพติด
ช่วงรู้ไว้ใช่ว่า
สวัสดีค่ะ ช่วงรู้ไว้ใช่ว่าวันนี้พบกับพี่ฟ้านะคะคำอุปมาอุปไมยหรือคำเปรียบเทียบวันนี้ขอเสนอคำว่าตัวเป็นเกลียวหมายถึงขยันขันแข็งไม่หยุดหย่อนยกตัวอย่างเช่น
โอ้อิ่มมากเลย
วายสนะโอ้อร่อยมากวันนี้คุ้มสุดๆเลยว่าไหม เอ้ารุสนาไม่เป็นข้าวเหรอ
ยังไงทำงานไม่เสร็จเลย
แหมขยันตัวเป็นเกลียวเลยนะ
ครั้งหน้าจะเป็นคำอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็เป็นน้องๆโรงเรียน
วัดสุวรรณากรครับ
โอเคค่ะเป็นน้องๆโรงเรียนวัดสุวรรณากรและเมื่อตะกี้คุณผู้ชมค่ะทั้งรายการคุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศของการเรียนรู้โดยเฉพาะสุนทรียศาสตร์ด้านการสืบสานวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่นี่เขามีการแสดงดนตรีอะไรนะคะ
ดนตรีเพลง
เพลงพื้นบ้านใช่ไหม อ่าวงอาเนาะบุหลันนั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาติดต่อได้ที่โรงเรียนวัดสุวรรณากรได้เลยค่ะ เพราะว่ากระบวนการเรียนรู้ที่นี่นะคะ เขาสามารถเติมเต็มการเรียนรู้ให้กับน้องๆ ให้น้องๆได้มีสุนทรียศาสตร์ พร้อมๆ กับการสืบสานวัฒนธรรมพื้นถิ่น ขณะเดียวกันน้องก็สามารถมีรายได้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการตะวันยิ้มของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปโรงเรียนไหน ติดตามรับชมได้ในรายการตะวันยิ้มทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมเองอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะ เพราะการเรียนรู้มีอยู่รอบตัวเรา วันนี้บีและทีมงานตะวันยิ้ม รวมไปถึงน้องๆโรงเรียนอะไรนะคะ
วัดสุวรรณากรครับ
ค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย